ตอนที่สองแล้วนะตอนที่สอง สวัสดีครับวันนี้พบกับ
ครับ
รายการคลังน้ำมัน
การคลังน้ำมันครับ
นะครับตอนนี้เป็นตอนที่สามของเราอาจจะไม่เป็นนั่งเป็นตอนอาจจะมีเราอาจจะเอาตอนที่ไม่ใช่ตอนอาจเป็นการเราเล่นๆเอาไปลง เป็นช่วง สนุกสนานในรายการในทีมงานเรานะครับแล้วตอนนี้ก็เวลาหนึ่งครึ่งเออตีหนึ่งครึ่ง
หนึ่งเรื่องไหม
ตีสองได้ใช่ไหมครับตีหนึ่งครึ่ง
แป๊บหนึ่งครับสงสัยว่ามันใส่แว่นทำไมครับแต่
ไม่ใส่น้ำเหี้ยเลยครับ
มองไม่เห็นครับ
ไอสัตว์นี่ใส่ว่าไม่เห็นก็ใหญ่นะตอนนี้เขาคลังรายการคลังน้ำมันเราตอนนี้เราจะเดินหาร้าน ของกินผมคิดว่าเมืองหลวง เป็นเมืองที่ไม่หลับไหล นะครับเพราะตอนนี้รู้สึกว่า เขาน่าจะหลับหมดแล้วล่ะ ตอนนี้ คนก็น่าจะหลับหมดแล้ว ผมกำลังหาร้านของกินเพื่อที่จะไปไม่ใช่หรอกคือไม่หาเรื่องออกมาเองอ่ะอย่าไม่ให้เราไม่หลับพรุ่งนี้มีธุระด้วยแม่งตั้งแต่เช้าเลยแต่วันนี้เราจะไปหาของกินกัน
ครับ ครับไปเลยครับ
นะเมื่อกี้เราได้แกล้งคนกันอะไรนะซึ่งเราก็เหนื่อยเราหาของกินกัน นะเราจะไปหาของกินกันแล้วเดี๋ยวไง เจอกันไม่ใช่ตอนที่สี่ตอน สามจุดหนึ่ง ครับผมตอนร้านอาหาร
มีจุดด้วย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอย่าให้เจอนะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ฝากบอกด้วย เพราะนั้นเราอ่ะไปแล้ว